สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำไก่ย่างสูตรเด็ดของบ้านเรากันค่ะ สูตรนี้สามารถนำไปสร้างอาชีพได้เลยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ตอนแรกเราจะเริ่มแล่ไก่ก่อน แล่ไก่ให้เป็นชิ้นๆเราจะได้ย่างสุกง่าย เราจะแล่ น่องไก่ แล่ออกให้มันนิดนึง เวลาย่างมันจะได้ย่างสุกง่าย
คือได้ทั้งสองด้านใช่ไหม แบบ
ใช่แล่
ด้านข้างแล้วด้านอีกข้างหนึ่ง
ออกแบบนี้คือพอเวลาเราย่างมันจะได้สุกง่ายสุกทั่วถึงสุกพร้อมๆกัน
อืม
ประมาณนี้
ก็เลยให้มันแบนๆ
ใช่พอละ แค่นั้นก็จะสุกง่าย แล่เนื้อออกจากกระดูก
อืม
คือการแล่เนื้อออกจากกระดูก ให้มันบางๆพอเวลาย่างมันจะได้ย่างสุกพร้อมกัน
ก็อันนี้ก็มีเครื่องปรุงในการหมักไก่นะคะ ก็จะมีรากผักชีพริกไทยเม็ดนะคะตะไคร้หั่นแล้วเรียบร้อยเนอะแล้วก็จะมีกระเทียม มีผงปรุงรสแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บมีเกลือมี
ผงปรุงรส น้ำตาลปี๊บเกลือ กะทิ
กะทินะคะ แล้วก็มีน้ำปลานิดหน่อย กระเทียมกันก่อนเลยเนาะ
เรามาทำเครื่องปรุงก่อนนะ เริ่มปั่นกระเทียมก่อน
ใส่กระเทียมใส่พริกไทย
ใส่
ใส่ตะไคร้ หอมมากหอมตะไคร้
แล้วก็ รากผักชี
อันนี้คือสูตรเก่าแก่
อันนี้เราจะปั่น กระเทียมก่อนเนาะ
ต้องละเอียดมากไหมอ่ะ
เราต้องปั่นให้ละเอียดเลย
ต้องปั่นให้ละเอียดเลยนะ
นิดนึงนิดนึง ในขั้นตอนนี้เราจะปั่น เครื่องปรุงก่อนนะ ปั่นกระเทียมรากผักชีใส่รวมกันไปก่อน ตอนนี้เราปั่นเครื่องปรุงเสร็จแล้วเนาะ
กลิ่นหอมตะไคร้มาก
มา ลำ ตอนนี้เราได้ เครื่องผสมเสร็จแล้วนะ เราก็จะมานะเดี๋ยวก่อน อันนี้คือ กระเทียมรากผักชีพริกไทยที่เราปั่นรวมกันแบบละเอียดเลยนะ
หอมแค่แบบเครื่องคือหอมมาก
ละเอียด
อันนี้เป็นไก่ย่างสูตรเด็ดบ้านเราเลย ต้องพูดว่าที่สุดของที่สุด หอมมาก
โอเค
นี่
อันนี้คือ กระเทียม รากผักชีพริกไทยตะไคร้นะคะเราปั่นเสร็จแล้วเนาะนี้เราก็จะมาดูส่วนผสมกัน
ตะไคร้
อันนี้คือผงปรุงรสนะคะเราก็ใส่เข้าไปเลย
ประมาณหนึ่งถ้วย
ผงปรุงรสที่เราเตรียมไว้แล้วนะ อันนี้เกลือ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บเราจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะเพราะเพิ่มความหอม เพิ่มความหอมและความมัน น้ำตาลมะพร้าว
นี่โหคือกลิ่นหอมมากอ่ะ มา
แล้วก็เราจะ ใส่กะทินะคะใส่น้ำกะทิลงไป สูตรของเราเป็นสูตร
นี
ใส่น้ำปลานะคะเราจะใส่น้ำปลา
่ ใส่ทั้งเกลือใส่ทั้งน้ำปลา
เกลือเราจะใส่ไม่เยอะนะคะเพราะว่ามันจะเค็มโดดๆใส่น้ำปลามันจะเพิ่มความกลมกล่อม โอเค
อืม
ทีนี้เราก็จะมาคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อน น้ำ
ใส่น้ำเลยใช่ไหม
นี่ค่ะ เราจะมาใส่ส่วนผสมนี่น้ำเย็น เราจะใส่ น้ำเปล่าไปนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นน้ำเย็นนะคะน้ำที่แช่เย็นไว้ ใส่ไปนิดนึงโอเค เราก็จะมาคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ
คือหอมมากอะแบบกลิ่นเครื่องมันคือแน่นมาก
สูตรนี้เป็นสูตรที่เราเคยทำขายแล้วก็ทำกินที่บ้านเรานะคะถ้าใครอยากได้สูตรติดต่อมา ใช่ไหม
ใช่ สูตรนี้คือแบบโอ้โหที่สุดของที่สุดตั้งแต่รุ่นแบบ
ลอง
ปู่ย่าตายายเลยอะ
ทำกินดูนะคะ
อร่อยมากๆนะสูตรนี้คือแบบโอ้โหใครเข้ามากินที่บ้านเราต้องบอกเลยว่าติดใจแน่นอนออกไม่ได้เลยถ้าได้กินสูตรเนี่ย
ไก่ย่างนครปฐม
<laughs>
ส่วนผสมที่เราคนให้เข้ากันแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเอาไก่เข้ามาหมัก
นี่
เอาไก่เข้ามา เอาน่องไก่เข้ามาใส่ไว้นะคะ
นี่
นี่
วันนี้เราหมักประมาณ10น่อง
10 น่องนะคะประมาณนี้
ค่อยๆใส่ลงไป
เดี๋ยว
นี่ เอาให้มันเข้าถึงข้างในอันนี้คือแล่ไปแล้ว
เดี๋ยวเราเอาไก่เข้ามา อยู่ในกระมังส่วนผสมแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วทีนี้เราก็จะเอา ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ครึ่งชั่วโมง เพื่อให้เข้าเนื้อ ให้ส่วนผสมเข้าเนื้อไก่ เพื่อความกลมกล่อมแล้วเราก็จะออกมาย่าง ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะในช่วงเวลาครึ่งชั่วโมงเนาะ
ครึ่งชั่วโมงนี้เราก็แช่ข้าวเหนียวทิ้งไว้เลยนะทุกคน
20 ถึง30 นาทีนะคะ ระหว่างนี้เราแช่ข้าวเหนียวไว้แล้วแล้ว
นี่
ข้าวเหนียวเราแช่ไว้แล้วสักเดี๋ยวเราพอได้สัก30นาทีเราจะมานึ่งข้าวเหนียวพร้อมกับย่างไก่ให้ดู
ข้าวเหนียวสูตรนี้คือที่สุดนุ่มมากๆไม่แข็งเลย
โอเค เป็นรู่ปแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน
นี เครื่องแน่นๆแล้วกลิ่นหอมมาก ทุกคน มาอันนี้ก็คือเราจะมานึ่งข้าวเหนียวกันนะคะนึ่งนานไหมย่า
ไม่นานค่ะ
ประมาณกี่นาทีคะ
ประมาณ10 นาทีได้
10 นาทีก็สุกแล้วเหรอข้าวเหนียว
ค่ะ
อันนี้เราแช่ประมาณมาชั่วโมงนิดๆนะคะ
เพราะว่า แช่เป็นชั่วโมงเลย
นี่สูตรนี้คือนุ่มมากคนนี้คือนึ่งข้าวเหนียวเก่งที่สุดในบ้าน ย่านึ่งมาตั้งแต่กี่ขวบอะข้าวเหนียวเนี่ย ฮะ
อืม
นึ่งข้าวเหนียวมาตั้งแต่กี่ขวบอะ
10 กว่าขวบ
10 กว่าขวบก็คือนึ่งข้าวเหนียวกันแล้ว
ก็เป็นแม่ค้าค่ะเคย ขายข้าวหลามทำข้าวหลาม
ทำข้าวหลามก็เลยนึ่งเป็นด้วยใช่ไหม
เนี่ยพอลูกโตก็สบายก็เลยไม่ได้ทำ
นี่เราต้องนึ่งประมาณ10 กว่านาทีเองอะเร็วมากเลยอะอันนี้ก็คือต้องห่อผ้าไว้ใช่ไหมเพื่ออะไรอะ
ผ้าปิดไม่ให้ละปิดละไอไม่ละไอขึ้น แล้วตั้งน้ำเลย
แล้วต้อง ตั้งไฟแรงหรือไฟเบาอะ
ไฟเบา
ไฟเบาเหรอเบามากไหมหรือไฟกลาง
ไฟ กลางเบา
กลางเบาๆ กลางกลางไปทางแรงหรือว่ากลางอ่อน
ๆอ่อนเนี่ย
อ่อนใช่ไหม
ขนาดนี้แหละ
โอเคประมาณนี้10 นาที
เนี่ย
ไฟกลางเลยนะคนกลางนิดๆโอเค10 นาทีหูข้าวเหนียวสูตรนี้คือนุ่มมากๆนะ ไป นี่ อันนี้ก็คือพริกข้าวเหนียวใช่ไหม
กลับเลย เออกลับ
ทำยังไง
น้ำผมแล้วแล้วก็กลับ
เอาน้ำพรมด้วยนะทุกคนแล้วก็กลับข้าวเหนียวใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวนะ กลับยังไ
ตักเลย มันเราไม่ได้ใส่ไอ้นั่นอ่ะถ้าเป็น ตะกอนเป็นอะไรอ่ะ
สาม
เป็นสารเราก็ยัง
พริกอย่างนี้
ได้
อันนี้ต้องเติมน้ำไหมหรือว่า จับให้ทั่ว ร้อนอ่ะ นี่ก็พรมน้ำแบบนี้นะทุกคนเติมน้ำเข้าไปเนาะ
พอแล้ว
ประมาณนี้ แล้วต้องปิดไหม
ปิดผ้าต่อ
ปิดผ้าก่อนแล้วก็ไปอีกกี่นาที10 นาที
ก็จะไฟจะสุกอ่ะ
ก็จนกว่าจะสุก
ยกหม้อเลย ยก
เดี๋ยวอันนี้นะ
เออ
เติมน้ำอุ้ยร้อน ไม่มันร้อนมากมันร้อนมาก อ๋อ
น้ำใส่ไป เดี๋ยวจะแห้ง
นี่ใส่น้ำไป
พอ
เพื่อไม่ให้หม้อแห้งนะทุกคน นี่ ไป อุ่นเพิ่มไปอีก10 นาที มาค่ะ เราอันนี้คือข้าวเหนียวสุกแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู นี่คือข้าวเหนียวสุกแล้วนะคะนี่
สุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ
สุกแล้วเราทำไงต่อ
ก็หมกไว้อย่างเงี้ยแหละร้อนๆค่ะ
ค่ะคือสุกแล้วมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยทุกคนคือมันก็จะไม่แข็งไม่เม็ดขาวแล้วเม็ดมันก็จะเริ่มใสแล้วเนี่ย
อ่า
คือสุกแล้ว นุ่มมาก
อร่อย
ที่สุด ข้าวเหนียวบ้านนี้สุดยอด
อันนี้ก็ต้องคอยไก่นะคะ
ไปเดี๋ยวเราจะไปย่างไก่กันต่อนี
ย่างไก่ค่ะข้าวเหนียวสุกแล้วค่ะ
่ ไปเดี๋ยวไปย่างไก่กันค่ะ มาเริ่มย่างไก่กันเลย
ตอนนี้เราจะมาย่างไก่กันนะ ใช้เตาถ่านนะที่บ้านเราใช้เตาถ่านย่างไฟอ่อนๆพอปานกลาง เราย่างไฟปานกลางเนาะ ไม่อ่อนนะคะไฟปานกลาง ใช้ถ่านเบาๆ
นี
นี่ไปเลย
่
น่องใหญ่
หอมมากเลยอ่ะ
ไก่ย่างของเรา
นี่มันเคล็ดลับสุดๆนะ
จะ ทำทานเองก็ได้นะคะหรือว่าจะไว้ทำเป็นอาชีพก็ได้นะคะสูตรนี้
หอมมาก แต่ควันค่อนข้างเยอะแสบตา
เดี๋ยวเราไก่ เรียงขึ้น
อันนี้เราต้องย่างไฟอ่อนๆใช่ไหมแม่
ไฟปานกลาง
ไฟปานกลาง
ใช่ เดี๋ยวนี้เราเอาไก่ขึ้นเรียงบนเตาเสร็จแล้วเราก็จะปิดเตาเนาะ เราค่อยมาเปิดกัน
นี่ก็คือขึ้นไว้เต็มแล้ว
อันนี้เรา เอาไก่เรียงใส่เตาเสร็จแล้วนะเราก็จะมาปิดเตาไว้
เอาออกไหม
เราจะปิดเตาไว้ก่อนนะคะ
อืม
แล้วเราจะมาดูอีกทีนึง
โอ้โหไป นี่ นี่อื้อหือสีสวยมาก
อันนี้ผ่านไป 10 นาที กับเตาย่างไก่ของเรานะคะเราเป็นเตาฝาปิดเนาะมันก็จะสุก ไฟอ่อนๆของเรานะไฟปานกลาง นี่ อันนี้เราก็จะย่างไก่เอาทั้งหนังลงนะ สุกไปแล้วหนึ่งแถบ นี่
หืมสีสวยแล้วกลิ่นหอมมาก
เหลืองแล้วไงเริ่มเหลืองแล้วไงก็สีก็จะเริ่มสวยแล้วไงเหลืองแล้วไง
ย่างไม่ได้ไฟแรงมาก อืม
เราย่างไฟกลางๆค่ะ อันนี้มาไว้ตรงนี้ โอเค
หอมมากเลยอะ
เรากลับแล้ว เดี๋ยวเราจะ ปิดไปอีกรอบนึงเนาะ
ไปปิดแล้วทีนี้
ปิดไปเลยค่ะเรามากลับไก่อีกแถบหนึ่งเอาแถบทางเนื้อลงนิดนึงเพราะทางหนังมันแห้งละ
เจอ โอ้โหสีสวยมาก
เหลืองน่ากินแล้วเนาะ
อืม
อันนี้ก็เริ่มกลับไก่เลย
นี่หืมสีคือแบบ
เหลืองน่ากิน
ยอด
เราไม่ได้ใส่สีผสมอาหารนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆใช้ย่างไฟอ่อนๆ เราจะเอาทาง เนื้อลงอีกทีนึง ให้ไก่เหลืองๆรอบนึง
โอ้โหสีคือสวยสุดๆอ่ะน่ากินมากเลยอ่ะ
อย่าง ช่วงไฟอ่อนนี้เราไม่ต้องปิดเตาแล้วนะ
สีสวยมาก เดี๋ยวไฟอ่อนก็คือปล่อยไว้อย่างนี้แล้วใช่ไหม
ใช่
รอให้เนื้อข้างในมันจุยๆโอเคแล้วก็เอาขึ้นได้เนาะทุกคนนี่
ตอนนี้เราได้ไก่ย่างที่ย่างสุกแล้วเนาะแห้งแล้วพร้อมรับประทาน
คือสีสวยมากอ่ะ
ก็จะเป็นประมาณนี้ไก่ย่างของเรา
Good.
ไก่ย่างของเราก็จะอย่างนี้นะไก่ย่างไฟอ่อนๆนะคะ
Good.
ไป โอเค enjoy สุดๆ